เมื่อนักบุญเปาโลไปประกาศพระวรสาร ท่านเป็นหนึ่งเดียวกับคริสตชน จนพระสันตะปาปาฟรานซิสของเราได้บทเรียน และบอกกับบรรดาสงฆ์ให้เป็นนายชุมพาที่มีกลิ่นแกะ ซึ่ง หมายถึงอยู่กับชาวบ้านอย่างใกล้ชิด ท่านเปาโลเป็นคนกลางประสานให้กลุ่มคริสตชนที่มีอันจะกิน คือชุมชนมาซิโดเนีย ช่วยเหลือกลุ่มที่ยากจน ตามแบบอย่างพระคริสต์เจ้า แม้พระองค์ร่ำรวย พระองค์ก็ยอมกลายเป็นคนยากจนเพราะเห็นแก่คริสตชน ในพระวรสารวันนี้พระเยซูเจ้าสอนเรา เรื่องการรักเพื่อนบ้านและ รักคนที่เป็นศัตรู พระองค์ตรัสว่า ถ้าเป็นศิษย์ของพระองค์ เราต้องรักศัตรู และภาวนาให้คนที่เบียดเบียนเขา เพื่อเขา จะได้เป็นบุตรของพระบิดาเจ้าสวรรค์ เราเห็นนรกในเมืองไทย เมื่อนักเรียนยกพวกไปตีกันและฆ่ากัน มีการกระทำเช่นนี้บ่อยครั้งและทุกปี บางครั้ง กระทบต่อคนที่ไม่เกี่ยวข้องด้วย เราเห็นสถาบันการศึกษาที่ต้องสอนคุณธรรมคือให้เรารักกัน กลายเป็นสถาบันผลิตนักเลงและฆาตกร นอกจากนี้แม้แต่ในสถาบันเดียวกัน ก็มีข่าวน่าสะเทือนใจ จากการรับน้องแบบพิสดาร จนพิการและตายไป ถ้ามีการสอนข้อคำสอนของศาสนาบ้าง เด็กก็จะเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่าสำหรับสังคมและประเทศชาติ